สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ อ้อยกับทอก็พาทุกคนมาชมบ้านสไตล์ log cabin อีกหลังหนึ่งแล้วนะคะ บ้านหลังนี้นะคะจะมีสองชั้น ชั้นล่างจะมีหนึ่งห้องนอนกับหนึ่งห้องน้ำส่วนชั้นบนจะมีสองห้องนอนกับอีกหนึ่งห้องน้ำนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในกันค่ะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ Log cabin หลังนี้เวลาที่เราเดินเข้ามานะคะ ด้านซ้ายมือก็จะเป็นพื้นที่ห้องนั่งเล่น ส่วนขวามือก็จะเป็นห้องนอนหนึ่งห้องที่อยู่บริเวณชั้นล่างค่ะ พอเดินผ่านห้องนั่งเล่นไป ขวามือก็จะเป็นพื้นที่ที่นั่งสำหรับทานอาหาร โดยที่พื้นที่ด้านหลังก็จะจัดเป็นห้องครัวนะคะ ทั้งหมดก็จะมีสามห้องนอนสองห้องน้ำสามารถรองรับนักท่องเที่ยวได้แปดคนค่ะ แล้วก็จะมีการตกแต่งด้วยหัวสัตว์ต่างๆนะคะ มีทั้งของจริงแล้วก็มีของที่ทำเทียมขึ้นมาค่ะ แล้วก็โชว์หนังสัตว์เขาสัตว์ด้วยค่ะ ห้องนอนข้างล่างนะคะ ก็จะเป็นบรรยากาศแบบเรียบง่ายค่ะคนมาชม log cabin ที่ทั้งหลังตกแต่งด้วยสไตล์ cowboy ค่ะ แล้วเราก็เดินขึ้นไปข้างบนพร้อมๆกันเลยค่ะอันนี้ลูกค้าเพิ่งจะเช็คเอาท์ออกไปนะคะ สภาพห้องก็อาจจะดูไม่น่าดูรกรุงรังไปนิดนึง เดินจากห้องนอนมาเราก็จะมาเจอห้องน้ำขนาดใหญ่เลยค่ะ ตกแต่งน่ารักมาก มีอ่างอาบน้ำแบบโบราณนะคะ นี่ก็เป็นห้องนอนอีกหนึ่งห้องนะคะ ที่เดินเข้ามา ก็จะมีเป็นกองชุดนะคะ ตั้งอยู่ด้วย ห้องนี้จะมืดมาก จากข้างบนนะคะ เราก็เดินลงมาสู่ข้างล่างแล้วค่ะ บ้านหลังนี้ก็จะมีสองชั้น ข้างบนจะมีสองห้องนอน กับหนึ่งห้องน้ำนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นมุมทานอาหารนะคะ นี่ก็เป็นส่วนพื้นที่ ห้องครัวนะคะ การตกแต่งก็ จะมีการประดับอุปกรณ์เครื่องใช้ในครัว อันนี้ก็คือบริเวณด้านนอกของบ้านนะคะ เป็นสวนเล็กๆ เราสามารถเดินถึงกันได้รอบตัวบ้านเลยค่ะ ก็จะเหมือน log cabin หลายๆหลังที่อ้อยพาทุกคนไปชมนะคะ นี่ชมด้านในเสร็จแล้วเราก็เดินมาดูด้านนอก ซ้ายมือก็จะเป็น อ่างน้ำร้อนนะคะ hot tub แล้ววิวก็จะเป็นวิวป่าเลยค่ะ ที่นี่บอกแล้วว่าถ้าเข้ามาจะไม่มีอะไรเลย นอกจากดาวแล้วก็สัตว์นะคะ ประจำท้องถิ่นก็คือน้องกวาง ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโรงจอดรถนะคะ บอกเลยว่า log cabin หลังนี้บรรยากาศดีสุดๆ ลมเย็นมาก พบกันใหม่ในคลิปต่อไปจ้า สวัสดี บ๊ายบาย Cool. Last time you ride a pig, this time you like deer.